เคยลงอ่างไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เคยอยู่แล้ว
อ่ะเคยเหรอแถวไหนแถวไหนแถวไหน
เอาพูดได้ตัวอายุสามเอ็ดแล้วพูดได้หมดเลย
อ่าแถวไหนแถวไหนแถวไหน
จำได้ว่าแถวพระรามเก้าแต่แต่ไม่เออไม่ไม่รู้
การมีจิมิเป็นยังไงกันเลย ไอ
รายการ เลเวล เอฟ on air ได้เนี่ย
ออนได้เอาผมอยากรู้อ่ะผมผิดอะไรอ่ะเอาผมอยาก
อันนี้ อันนี้ on ในไหนอันนี้ on ในไหน
ออนในยู ยูทูบ
on ในคุกเปล่า
ยูทูบ สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผมเอฟ Pongpitak ครับ และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่ในรายการใหม่ที่อัด อี พี สองแต่ อี พี แรกเรายังไม่ on เลยนะฮะในรายการเอฟเหงานั่นเองครับผม ซึ่ง อี พี แรกนะครับเราก็จัดไปกับพี่ชายของเราหรือว่าพี่ปิมของเรานั่นเองนะซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โหคุณผู้ชมหลายๆคนก็ชอบนะถึงยอดวิวจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับคนเหงาๆอย่างพวกเรานะฮะ
พ่อมึงไอ้คนถามไอ้สัตว์
เออว่ะเฮ้ย
เออว่าพ่อมึงไอ้เอฟเนี่ย
เฮ้ย อ่ะวันนี้นะแขกรับเชิญเราไม่ได้บอกว่าเป็นใครแต่โพสต์ภาพไปก็น่าจะรู้บ้างว่าเป็นใครอ่ะก็โพสต์รูปเป็ดไปมันคงจะเป็นเอกอีพิกไทม์หรอกมั้งไม่ใช่ Ananped ฮะซึ่งวันนี้นะครับผมแขกรับเชิญของเราก็อย่างที่ว่าไปคือ Ananped นั่นเองเดี๋ยวดูกันดีกว่าว่าคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะจะมีอะไรมาถามกันบ้างและคำถามเนี่ยดูทรงจะน้อยเราอาจจะดึงคำถามเก่าๆจากของพี่ปิมมาถามด้วยแล้วกันนะเอาเป็นว่าเพื่อการรอช้าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า Ananped นั้นจะมีใครถามอะไรยังไงและคำตอบได้จะอะไรยังไงบ้างนะครับผมเอาล่ะเพื่อการรอช้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปดีกว่านะครับผมแต่ไงก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับและถ้าพร้อมมาแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยจ้า
แล้วแล้ววันนี้อะไรครับวันนี้มีอะไรครับเนี่ย
เอาวันนี้มีคำถามเล็กน้อยคือเป็นรายการใหม่นะที่อยากจะโทรคุยพอดีช่วงนี้มันเหงาไม่ค่อยได้ออกไปไหน
รายการรายการนี้กี่ อี พี ครับจบ
รายการนี้ประมาณสองจบที่คุณจะบ้าหรือไงล่ะไม่ไปต่อเรื่อยๆต่อให้คนดูหลักพันวิวผมก็จะทำเว้ย
ไม่เอาเหมือนแบบรายการนี่นะไอไอรถอะไรอะรถรถรถ
ไอ้รถ
รถอะไรอะ
ไอ้เฟซทูเบอร์
รถบรรทุกอะไรอะ
รถบรรทุกอะไรวะเกือบยี่สิบ อี พี ด้วยนะน่ะ
เออก็ก็ขอให้มียี่สิบ อี พี เยอะๆครับ
อ่า อาสาธุสาธุอ่ะคุณ Ananped คุณเป็นแขกรับเชิญ อี พี สองนะ
อี พี อี พี ก่อนนั้นเนี่ยครับคนคนที่โดนถามเขาถามไหมว่าแบบเฮ้ยถามเพื่ออะไรเขางงไหม
อ่ะเขาเขายิงคำถามสวนผมกลับมาเลย
อ๋อเหรอ
อาแต่ยิงผมกลับผมก็ไม่ว่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอาคำถามของคนที่แล้วก่อนเขาฝากถามมาว่าแล้วสรุปเนี่ยคนขับรถคนนั้นอะยังไง
น้องคนขับรถคนนั้นน่ะคือใคร
ว้า อ่ะ
เฮ้ย
คุณคุณต้องตอบ
อีพีที่แล้วมันไม่รู้จริงเหรอ
คุณ คุณคุณต้องตอบนะครับผมคือเอฟกันเชียงนะฮะ
คนขับรถเลยวะไม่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 
คน คน นะ
อีพีที่แล้วเขารู้หรอว่าว่าผมจะมาออกทำไมเขาถามคำถามแบบค่อนข้างแบบทำไมเจาะจงจัง
อ๋อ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 คือเขาไม่รู้ครับคือเขาอยากจะถามเฮ้ย
เฮ้ยผมว่าผมว่าคุณเตรียมแล้วผมว่าคุณเตรียมแล้วคุณไม่ได้สดหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีเตรียมเขาอาจจะหมายถึงแบบว่าคนขับรถเอฟปันพี่พีททองเจืออะไรอย่างงี้ก็ได้แบบเฮ้ยคนเอ
หรอ อ๋อ
อ ยังไงไงช่วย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 ถามหน่อยฮะคนขับรถนี่คือยังไงฮะ
โอเคโอเคโอเค อ้าวคนขับรถเราก็เราก็ให้เป็นคนขับรถไงเราก็เออเราเออ
อ๋อ คุณคุณคุณขับเองเป็นไม่ใช่เหรอคุณก็มีคุณเคยขับรถสปอร์ต
อ๋อพอดีว่าหมอดูทักครับหมอดูทักหมอหมอดูทักครับหมอดูเขาบอกว่าช่วงอายุสามสิบถึงสามสิบเอ็ดอ่ะในระยะเนี้ยไม่ควร
ขับรถ
ขับรถหรือว่าออกรถเขาบอกว่ามันจะเป็นช่วงที่แบบเอ่ออันตรายที่สุดใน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 ชีวิต
อ๋ออารมณ์เหมือนเป็นเจ้าเพศอะไรอย่างนี้แต่มาตอนสามเอ็ด
ใช่ใช่ผมผมก็เลยแบบไม่ไม่ขับพยายามไม่ขับรถเลยก็พอหมอดูทักอ่ะหลังจากหมอดูทักปีที่แล้วก่อนวันเกิดครับประมาณช่วงตุลาพฤศเอ่อพฤศจิผมก็ออกรถตู้เลย
โอ้
ใช่แล้วเพื่อจะแบบมีคนขับรถให้อะไรเงี้ยก็
อ๋อแต่ถ้าเกิดเลยเลยช่วงพฤศจิไปแล้วก็คือกลับมาขับได้แล้วก็จะปลอดภัยหน่อย
ก็เอาเรื่องนี้ดีกว่าสบายใจ
อ๋อโอเค
เออแต่ตอนเนี้ยมันมันแค่ไม่สบายใจแบบไปไหนมาไหนมันก็แบบมันระแวงอ่ะ
อ๋อแสดงว่าคุณนี่ก็เป็นคนเชื่อเรื่องดวงเชื่อเรื่องแบบอะไรอย่างนี้ด้วย
เออ เชื่อไหมก็
ฟังหูไว้หู
เออ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหต่ำไปไหมเนี่ย
อ้าวแต่กันไว้มันก็ไม่เป็นไรไง
เออการไม่ดีกับแก้เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะ
ใช่คุณคุณคุณจำไว้มากนะครับว่ากว่านะการป้องกันมันดีนะคุณควรจำไว้นะ คุณควรจำไว้นะคือถ้าเกิดคุณป้องกันเนี่ยต่อไปเนี่ยมันก็จะไม่มีใครมาสามารถฟ้องร้องคุณได้
อันนี้อันนี้คุณคุณคุณหมายถึงอะไรอะฮะ
อ๋อผมพูดลอยๆครับพูดพูดลอยๆ
อ๋อ
อ่าการป้องกันอะไรเงี้ยมัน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 ได้หลายอย่างแต่คนขับรถก็คือไม่มีอะไรครับเป็นคนขับรถทั่วไป
อ่ะ อ่ะโอเคโอเคโอเคครับผมผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่อนะมาคำถามจากทางบ้านถามหน่อยว่าพี่
ครับ
Ananped คิดยังไงกับนายกคนถัดไปครับแต่ยังไม่รู้นะว่าเป็นใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไม่รู้ชื่อกูแล้วมันรีบพี่ Ananped ได้ไง
<laughs> กูไม่รู้ก็กูรู้ผลรูปเป็ดไปเขาก็อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยอาจจะแบบว่ามาที่พี่ Ananped ก็ได้หรือมันไปได้หมดนะคุณ
รายการเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
คิดยังไงเหรอถ้าถ้าเกิดว่าแบบเออ คนที่ง่วงนอนได้เป็นใช่ไหมมันมันก็เหมือนเดิมอะ
อ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมคิดว่าได้เป็นไหมคิดว่าได้เป็นไหม
เออเออ พูดยากเรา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 ไม่มีความรู้ตรงเนี้ยคือคือต้องบอกก่อนว่ามันมันเป็นเรื่องแบบมันมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามา
อืม อ่า
เราก็ไม่รู้ไง
อ่ะแล้วถ้าเป็นส้มล่ะถ้าเป็นส้มล่ะ
เออผมผม เอาจริงก่อนเชียร์ส้มอยู่แล้วบอกก่อน
อ่า
อยากอยากให้ส้มเป็นเพราะผมผมเลือกอยู่แล้วผมผมเลือกมาผมเลือกด้วยแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่าคือส้มเนี่ยเขาเข้ามาเปลี่ยนอะแบบคือถ้าเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนทั้งระบบ
อืม อืม
คืออย่างนี้เว้ยประเทศไทยอะ
มันเป็นแบบนี้มานานแล้ว
มันต้อง reset ประเทศไทยมันต้อง reset ถ้าจะให้มันดีขึ้นกว่านี้นะซึ่งพอเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยตอนแรกเนี่ยเออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะดีมันมันเขาเรียกว่าอะไรวะ
อืม แต่ว่าคือไม่เอาแบบเดิมอะขอลองอะไรใหม่ๆแล้วกันเสี่ยง
ใช่ใช่คืออยากขออะไรใหม่ๆแต่ว่ามันมันอยู่กับอะไรเดิมๆมานานแล้วอะมันควรเปลี่ยนแปลงได้แล้วอะ
อยู่อ่าเดิมเดิมมาหลายยี่สิบยี่สิบสามสิบปีละ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อืมคำถามต่อไปแขกกับพี่เอฟใครใหญ่กว่ากัน
แขกครับ ถ้าพี่เอฟใหญ่ก็จะไม่มีดิวโดครับ
กูไม่น่าเล่าเรื่องนี้ให้มึงฟังเลยจริงๆกูไม่น่าเล่าเรื่องนี้กูไม่น่าเล่าจริงๆคิดว่าช่วงทอล์กกับช่วง
<laughs>
YouTube อะไรดีกว่ากัน
มันคือไม่ต้องบอกก่อนว่าตอนช่วงทอล์กทอล์กอะที่ผมไปอะกับตอนเอฟจัดอะมันมันคนละแนวกันนะเอ่อตอนที่เอฟทำอะตอนนั้นอะมันมีแค่ทอล์กทอล์กมันยังไม่รวมแอปแล้วก็มันยังไม่ไม่มีแพลตฟอร์มอื่นซึ่งแต่ก่อนอะผมคิดว่าเอ่อมันต้องใช้ความสามารถในการเป็นดีเจค่อนข้างสูงอย่างเช่นแบบกดเอฟเฟกต์ความสามารถในการ
อืม
entertain คนเพื่อที่จะแบบให้เขาได้ของขวัญอะไรเงี้ยแต่ก่อนอะมันค่อนข้างใช้ความสามารถแต่ว่าพอเวลาผ่านไปอะยุคที่ผมเข้ามามันจะเป็นยุคขายหน้าตาเอฟ
อ
ขายหืน้าตา
ม อ๋อมีแต่หน้าตาหล่อๆผู้หญิง
คือคือพี่นั่งแอ๊กแอ๊กแบบสื่ออะไรเงี้ยสมัยก่อนอ่ะอ่ะมันมันมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เว้ยสมัยก่อนแหละต้อง
อื ม
keep look เยอะแบบต้องดูเท่อะไรเงี้ย
อ่ะเข้าใจได้
ช่วงนี้ดีกว่าครับ
เอาตรงๆพูดจากใจแบบเปิดอกเลยคำถามนี้เคยลงอ่างไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เคยอยู่แล้ว
อ่ะเคยเหรอแถวไหนแถวไหนแถวไหน
เอาพูดได้กูอายุสามเอ็ดแล้วพูดได้หมดเลย
อ่าแถวไหนแถวไหนแถวไหน
รู้ จำได้ว่าแถวพระรามเก้าแต่แต่ไม่เออไม่ไม่รู้
<laughs> อันนั้นคือลงแบบเปิดซิงหรือว่าลงเพราะแบบอยากลองไป
อยากลองครับอยากลอง
อยากลองเหรอ
ใช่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 
ครั้งแรกเท่าไหร่กี่บาทจำได้ปะ
มันจำไม่ค่อยได้แต่แต่เท่าที่ในความทรงจำนะคือเหมือนเหมือนเล่าก่อนว่าตอนนั้นอ่ะเออเหมือน hurt กับแฟน hurt เหมือนกันเออเราก็เศร้าใช่ไหมแล้วเราก็ไปดื่มทั่วไปปกติ
อุ้ย อื
แล้วทีนี้รุ่นพี่ก็ชวนไป
ม อืม
เราก็แบบเออก็อยากลองอ่ะก็เลยไปลองแล้วก็เหมือนเหมือนประมาณว่าพอเข้าไปข้างล่างอ่ะมันจะมีชั้นล่างชั้นล่างมันจะประมาณมันจะพันสองพันห้ามั้งรุ่นพี่บอกว่าเดี๋ยวพี่จัดให้น้องเจมแจกพาไปชั้นหนึ่งชั้นบน
มึง มึงไปโพไซดอน
จำไม่ได้จำไม่ได้อาจารย์จำไม่ได้จริง
ถ้ามีหลายชั้นแม่งมีไม่กี่ที่แม่งมีเอมานูเอลกับโพไซดอนแม่งมีไม่กี่ที่กูว่าแม่งไปแค่นี้แหละ
นี่นี่จำร้านได้แล้วจำร้านได้แล้วไอ้นี่วิกตอเรียซีเคร็ต
อ๋อวิกตอเรียอ๋อปิดไปแล้วอ๋อของเสียกำพล
ใช่ ปิดไปแล้วนะนานมันนานมากมันนานมากแล้วก็รุ่นรุ่นพี่ก็เลือกให้เพราะเราไม่เราก็ไม่กล้าไง
อืมเท่าไหร่รอบแรกประมาณประมาณ
เขาก็เลือกให้ เขาเลี้ยงว่ะ
โอ้ใจปาดด้วย
ใช่ จำไม่ได้แล้วก็เข้าไปแต่ว่าพอไปอ่ะไม่ได้ทำนะบอกก่อนแอลกอฮอล์ดื่มมาแล้วก็ในใจมันยังเศร้าอยู่แล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
<laughs> มึงทำน้ำให้เชื่อกู
เอางี้ เอาเอางี้คุณคุณโกหกวะเนี่ยไหนบอกว่าคุณเคยไป
สาบานสาบานจริงสาบานสาบานเวลาจะมีมีมีแบบกิจกรรมอ่ะค่อนข้างแบบใช้แบบจิตใจไม่ได้ใช้แต่แบบไม่ใช่แต่แบบมึงอ่ะ
เอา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 พาดพิงแล้วเนี่ยพาดพิงแล้วเนี่ย
เก็ตไหม คือ คือแบบเป็นคนชอบมี story ก็เลยไม่ได้ทำก็เลยนั่งคุยกับเขาแล้วก็คุยเรื่องปัญหาชีวิตว่าแบบมีปัญหาชีวิตจริง
ไอ้แต่แต่ เออเออแต่เข้าใจเข้าใจเพราะว่าต้องเข้าใจว่าเอานวดมันจะเป็นแบบว่า feel แบบค่อนข้างที่จะเถิงทางแบบว่ามาถึงก็
ใช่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 
บุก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 เลยถ้า
ใช่ใช่ใช่
ใครใครชอบสายนั้นก็จะชอบหน่อยแต่สำหรับผม
ใช่แบบมึงไงมันเลยหล่อหลอมมึงให้เป็นอย่างนี้ไงถึงทาง
เออ เฮ้ยผมผมเป็นคนไม่ได้ชอบอย่างนั้นผมเป็นคนเป็นชอบ story เหมือนกันไม่งั้นกูไม่โดนเด็กเด็กนวดปู่เล่นกูไว้ขนาดนี้
อืม เรื่องคุณอะผมรู้ไว้เยอะ
เฮ้ยอ่ะงั้นผมถามต่อนวดปู่คุณเคยไปไหม
อืม ครับ นวดปูนวดปูคือนวดอะไรวะอย่างนี้เหรอ
เออ
เคย
ถ้าอ้าวอ้าวถ้างั้นคุณบอกว่าคุณชอบมี story ผมต้องบอกเลยว่าการไปเที่ยวนวดเฉพาะจุดหรือนวดปรูอย่างเงี้ยมันจะมี story
ก็ไม่มีนะ แล้วก็บอกก่อนแล้วบอกก่อนก็ไปแค่ครั้งเดียวเพราะว่าอยากลองอยากอยากแบบอยากรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง แต่ว่าช่วงเวลาไม่ติดกันนะ ผมชอบมี story อะผมชอบแบบจีบคุยแล้วก็แบบให้มันแบบมีความรู้สึกแบบตื่นเต้นตื่นเต้นอะ
อืมโอเคโอเคผมเชื่อก็ได้ผมเชื่อก็ได้อ่ะคำถามต่อไปอวดลูกหน่อยครับพี่เป็ด
ลูกไหนวะไม่มี ไม่มีลูกยังไม่มี
<laughs> เขามา เขามาถามมาอย่างเงี้ยพี่รักเมียคนไหนมากที่สุดแล้วลูกคนโตพี่เมื่อไหร่จะได้เจอครับแล้วเมื่อไหร่จะได้ออกกล้อง
สามสารต้องความเข้าใจก่อนทำความเข้าใจก่อนเดี๋ยวคลิป on air ไปกูไม่รู้คนไหนมาเห็นแล้วแม่งก็คิดว่ากูอย่างนู้นอย่างนี้
เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรื่องนี้เคยมีดราม่าเกิดขึ้นกับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนี่
เออ
อู
ไม่บอกงี้เวลาเรารักใครอ่ะเราก็รักที่สุดแหละคือสมมติคนที่หนึ่งใช่ไหมเราก็รักเขาเต็มแบบมากแต่พอคนที่สองเราก็รักเขามากรักมากกว่าคนก่อนๆ
้ อ่า
สามก็มากกว่าคนก่อนสี่ก็มากกว่าคนก่อนนะ
เอาใจคนปัจจุบันหรือเปล่า
ผมเป็นคนอยู่กับปัจจุบันอยู่แล้วกูชอบอยู่กับอดีตเหรอ
อ่ะ เอาผมอยู่ปัจจุบันเหมือนกันครับโอ้ยมึงหล่อจนกูรู้สึกเสนียดเลยตอนเนี้ยมึงทำตัวดีเกินไปอ่ะคุณไม่ใช่คนอย่างเงี้ย
อ๋อไม่นี่คือนิสัยนิสัยผมอยู่แล้วครับคุณเอฟครับ
อยากทำหน้าเป็นกบใช่ไหมเลย
ผมไม่ได้คนวางทิชชู่ไว้หน้าโต๊ะเขาเหมือนคุณแบบลกแบบไม่ทิ้งแบบเหมือนทิชชู่น้ำเหล้าหรอก
เอ้ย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  พร็อพพร็อพพร็อพโหลพร็อพไม่มี
อ๋อโอเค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 
ไม่มีครับผมเช็ดอย่างด
โอเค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 
ี ถ้าสมมติคุณเลือกได้หนึ่งวันคุณจะสลับร่างกับใครแบบเน็ตไอดอลหรือใครก็แล้วแต่คุณสามารถสลับร่างได้หนึ่งวันคุณจะสลับเป็นใครและคุณจะทำอะไรกับร่างนั้นบ้างคำถามสุดท้าย
มึงอยากทำอะไร
อ่ะกูเป็นผู้หญิงกูเป็นใครก็ได้กูอยากรู้ว่าการมีจิมิเป็นยังไงกันเลย ไอ
รายการเลยเอฟ on air ได้เนี่ย
ออนได้เอาผมอยากรู้อ่ะผมผิดอะไรอ่ะเอาผมอยาก
อันนี้ อันนี้ on ในไหนอันนี้ on ในไหน
ออนในยู ยูทูบ
on ในคุกเปล่า
ยูทูบผู้หญิงเขายังสงสัยได้เลยเอ้ยการมีกระปูเป็นยังไงเขาก็อยากมีสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเอาผมสงสัยอ่ะ
คือผมบอกก่อนว่าคำถามเนี่ยมันสามารถบ่งบอกได้เลยว่าเราเป็นคนยังไงเว้ยเราแบบหมกมุ่นคือกูบอกเลยว่ามึงอ่ะมึงอะหมกมุ่นเอฟ มึงหมกมุ่น
คุณคุณคุณกำลังด่าผู้หญิงหลายๆคนนะคุณรู้บ้างเพราะ
ไม่กูบอกมึงกูบอกเลยว่ามึงหมกมุ่น
ผู้หญิงหลายๆคนก็อยากลองสลับเป็นผู้ชายและอยากรู้ว่ามีแบบมีมีช้างน้อยเป็นยังไง
อืม อืมไอ้เชี่ยเอาจริงมาในหัวกูไม่มีเลยนะมึงหมกมุ่นมึงต้องยอมรับมึงต้องไปบวช
บวชไม่ได้เลยวัด
ถ้าเป็นไปได้นะอยากลองเป็นมิสเตอร์บีท
โอ้
ไม่คือเราเราเราอยากไปเห็นว่าแบบเอ่อทีมงานเขาอะขั้นตอนการถ่ายทำอะปกติมิสเตอร์บีทเราดูคลิปเราเห็นแต่คลิปคลิปเต็มถูกแล้วใช่ไหมแต่เราไม่รู้กระบวนการถ่ายเขาแบบเฮ้ยทีมงานเขา
อ่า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 
production เขาเป็นยังไงอยากเห็น production มากกว่า
คุณมีของวิเศษโดเรมอนหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างของโดเรมอนคุณอยากได้อะไรเพราะอะไร
เดาของมึงนะถ้าเป็นสมัยก่อนอะมึงต้องอยากได้อะไรพวกล่องหนสมัยก่อนนะ สมัยก่อนนะแต่ว่าถ้าปัจจุบันนี่นะมึงอยากได้ไฟสายไฟสายขยายส่วน
อืม โอ้ย
ตอนเนี้ยนะมึงอยากได้อันนั้นกูเดาเลยถูกไหม
เนี่ยคุณอะบูลลี่คนอื่นไปเยอะนะเดี๋ยววันหนึ่งคุณมีลูกลูกคุณต้องโดนบูลลี่บ้างนะ
ผมแค่ผมผมผมแค่ถามเฉยๆอ่ะถูกปะล่ะ
อ่าอ่าไม่ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
อ๋อโอเคโอเคเอาผมเหรอเป็นผมเหรอเฉยเดี๋ยวหาคนหาว่าแบบเราเราพูดเอาเอาแอคนะแต่ว่ามันคือเรื่องจริงนะเอฟอายุอะไร
ไม่ถูกไม่ เออ นั่นคือไอ้ยิบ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 เจ็ด
คิดคิดคิดว่าเอฟก็อยากได้สิ่งนี้
นั่นคือ
อยากได้ time machine
เออ เออ เออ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 
คิดว่าเอฟก็อยากได้อันนี้มากที่สุดแบบ
เออ
แบบเออเราเราคิดว่าเราทุกคนแม่งจะมีแบบอดีตที่เคยพลาดแบบ
เอส เอส ที ไง
เออ
อยากจะย้อนเวลากลับไปกดยานที่เก่า
เออเราเราเราจะมีอดีตที่เคยพลาดแล้วก็แบบ
แต่แต่คุณคุณเดาผมผิดไปขั้นหนึ่งนะที่คุณบอกว่าอายุแบบเด็กๆอ่ะคุณเดาว่าเป็นผ้าคลุมล่องหนใช่ปะคุณไม่ advance อ่ะคุณอยากได้นาฬิกาหยุดเวลา
รายการไอ้อันนี้ on ในคุกปะเนี่ย
อ๋อใน YouTube
YouTube เหรอ on ที่ไหนวะแม่ง
ช่องผิด
on air ได้เหรอรายการรายการอะไรกูยังไม่รู้ไม่รู้เลยสรุปไง
เอฟเหงาเอฟเหงาเอฟเหงาเองสรุปก็มีแค่นี้แหละก็มาถามแค่นี้เอฟเหงาก็เหงา
แค่เนี้ย
เออแล้วผมก็ฝากคุณถาม อี พี หน้าผมไม่รู้ด้วยว่าเป็นใครให้คุณถามเขาได้หนึ่งคำถามหรือหรือสองคำถาม
ขอถามว่าคุณคิดอะไรอยู่ทำไมคุณถึงมาออกรายการนี้ อยากรู้คือคือผมอยาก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 เข้าใจแบบกระบวนการคิดเขาอยากเข้าใจ mindset เขาว่าเขาคิดอะไรอยู่เขาว่างเขาเหงา เขาหาอะไรใหม่ๆหรือแบบอะไรทำไมเขาถึงถึงมาออกรายการนี้นะอันนี้คือคำถามแรกคำถามที่สอง
อ่า
เขาคาดหวังอะไรกับรายการไอ้นี่อยู่ สิ่งที่เขาคาดหวังอะให้แบบออกไปอะเขาคาดหวังอะไรกับรายการนี้
อันนี้ถามกูหรือถามคนคนถัดไปเนี่ย
อ่า ถามเขาถามเขาถามเขา
อ๋อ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 
ถามเขา
อ่า
อ่าแล้วก็ อีกถามได้ไหม
ได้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 
เออจะถามเขาว่าคุณคิดว่ารายการเนี้ย มีกี่ อี พี แล้วก็ฝากให้เขาถามคนถัดไปด้วยว่าเขาคาดหวังแบบกี่
เฮ้ยคุณคุณจะไปไซโคเขาไม่ได้ดิเขาอยากถามเขาต้องถามเอง
อีพี อ๋อ อ๋อไม่ผมผมสงสัยเฉยๆมันมันมันคือมันมันคือคำถามที่แบบอยู่ดีผมมันเข้ามาในหัวผมหลังจากที่ผมกำลังถ่ายทำรายการนี้อยู่
อ๋อ อ๋อ โอเค
อ่า ต่อไปนี้ทุกคนก็เห็นรายการเยอะนะครับรายการเยอะเดี๋ยวต่อไปจะมีรายการอีก อี พี หนึ่งพี่ปิม อี พี สองก็กูเนี่ยแหละแล้วก็รายการใหม่มีแค่นี้ครับทุกคน
ไอ้ละ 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 ขยี้กูจังเลยเว้ยขอบคุณ Ananped มากวันนี้ที่รบกวนมาเอาขอบคุณลุง
โอเคครับ
Ananped มากครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ครับ
เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย เอามาฆ่ากูแท้ๆเออแต่ผมว่าหวังผู้ชมจะชอบกันนะอ่ะรอติดตามพีหน้ากันวันนี้แบ๊ะบ๊ายบาย